ซึ่งโควิดมันปิดหมดเลยทุกคนร้านแบบปิดหมดเลย ก็คือมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นนะคะ คือยาวแบบยาวยาวแล้วก็ไม่เป็นทรงเลย
We'll take off
ยาวจนโทรมนะคะ
we'll turn
ยาวจนแบบคือผมเราสั้นใช่ปะ
we'll play
มันก็เห็นผมเราประมาณแบบอ่ะ สั้นประมาณเนี้ยแบบเป็นทู่ๆๆกับอีกอันนึงเป็นผมต่อที่แบบยาว
though I always you watch the TV
คือไม่มีความเข้ากันเลย
watching you. There's not many people I'd honestly say
ชอบเพลง Believer ครับ
I don't,
Believer นั้นก็รู้สึกว่าตัวเองสวยมากเลยช่วงนั้นอะ
but there's nothing
หนึ่งอาจจะดูแลตัวเองเยอะมากแบบเข้าคลินิกทุก
with you.
ไม่ใช่ทุกอาทิตย์แต่ว่าเข้าคลินิกบ่อย
Dumb conversation,
อุ๊ยมีไมโครโฟนด้วย
of time. Have I
โมจะไว้หน้าไม้อีกไหมหรอ
I'm grateful you're mine.
น่าจะไม่ได้ไว้แต่จริงๆมันก็มีบ้างเป็นบางวันนะคะ เพราะว่าผมหนูมันขาดใช่ปะ
Time.
<laughs> มันก็กลายเป็นหน้าหมาบ้างอะไรบ้าง
I'll say it's stupid, then you'll catch me crying. We're not making out on the boat in the rain or in a house I painted blue. But there's nothing
ตอนนี้น่าจะดูแปลกนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะคิ้วสีดำเพราะฉะนั้นฉันจะต้องเปลี่ยนสีคิ้ว
So shut
จริงทุกคนเหมือนฝนจะตกฉันต้องรีบละ
all the doors. We're not looking for no one.
มีหน้ามาก็น่ารักดีครับ
Nothing.
ได้เลยเดี๋ยวบางวันจะเอาหน้ามาลงมานะ
I want you more until we end up
คิ้วอ่อนแล้วคือ
on the
โมบายกลับมาแล้วเป็นคนคิ้วหนาเหมือนกันนะแบบเป็นคนขนคิ้วเยอะอะ
You could be dancing on tabletops, wearing high heels, drinking
ขอทริคดูแลผมหน่อยครับ
it's like a wheel.
เอาจริงๆว่าโมบายเคยไปฟอกสีผมครั้งล่าสุดแล้วคือเหมือนสภาพผมกัดไม่ค่อยไหวแล้ว
We'd stop.
แต่ยังทุรนทุรังดัดนะคะแล้วคือหลังจากกัดสีผมอะคือผมมันก็เสียประมาณนึงใช่ไหมแต่ว่าช่วงนั้นโมบายจะถ่ายรายการแล้วตอนนั้นหัวสีฟ้าหัวสีน้ำเงินก็เลยแบบพยายามสระแบบหลายรอบแล้วการสระผมมันก็ทำให้ทำร้ายสีผมอะเอ้ยทำร้ายเส้นผมไม่ใช่สีผมทั้งสีผมด้วยแล้วทำร้ายเส้นผมด้วยจนมันสระบ่อยๆในระยะเวลาแบบทีๆจากผมที่มันบางอยู่แล้วมันก็คือบางจนมันยุ่ยจนแบบผมมันยุ่ยอ่ะคือผมกัดมันจะแบบยุ่ยๆหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งก็ผมเสียไปเลยแบบผมช็อตไปเลยอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะคะใช่แล้วจวบอะไรรู้ไหมจวบเหมาะกับสิ่งที่แชมพูกับครีมนวด อะไรพวกเนี้ยหมด <laughs> ก็เลยมีของที่อยู่ในสต็อกแบบอาจจะเป็นแบบแชมพูที่ไม่ได้รักษาสีผมบ้างทรีทเมนท์ที่มันหมดบ้างไม่ได้ใช้ครีมนวดบ้างอะไรเงี้ยก็ผมเสียอยู่ประมาณหนึ่งเลยจนมาเจอ TRESemmé แบบมันมีทั้ง conditioner แล้วก็ทรีทเมนต์ก็ลงสองตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าผมก็กลับมาสุขภาพดีแต่ว่าถามว่าผมเป็นคนผมสวยขนาดนั้นไหมมันก็ไม่นะเห็นไหมก็ยังมีความแตกปลายเพราะว่าเป็นคนทำสีผมบ่อยมาก แต่เป็นคนผมไม่ร่วงแต่ผมขาดนะแบบสมมติหวีแรงแล้วมันขาด อะไรแบบนั้น อะไรค่ะก็ TRESemmé ก็รู้สึกว่ามันแบรนด์มันดูแบบ ดูสำหรับโมบายนะรู้สึกว่ามันก็ดูแบบ ยกระดับขึ้นมากว่าแชมพูธรรมดาทั่วไปแต่ว่าราคามันแบบจับต้องได้ ด้วยอาจจะเกิดในยุคตอนที่แบรนด์เนี้ยมันกำลังขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย น้องคนเนี้ยแบบแอบราคาแรงกว่าคนอื่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ ก็แบบชิลๆแล้วก็ไม่ได้ถือว่าแพงมากแพงมาก
I've never heard a night so quiet, babe.
ผมน้องโมมันไหมไม่มันเลยค่ะเป็นคนผมไม่มันเลยเป็นคนผมแบบ ผมเฉยๆอะ
When I smile, I smile.
แต่เป็นคนไม่ค่อยชอบปล่อยให้มันแบบ เหม็นจนค่อยสระคือก็คือชอบสระบ่อยเพราะว่าชอบความสบายหัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ผมหนูก็เลยแทบจะไม่ค่อยมันเลยอะทุกคนเอาจริงถ้าผมมันน่าจะเป็นช่วงแบบตอนเด็กๆเลยอะซึ่งตอนเนี้ยไม่เป็นแล้วแล้วก็นานมากแล้วอะ คือเป็นคนชอบดูแลตัวเองแบบทาครีมสระผมอาบน้ำอะไรเงี้ยล้างหน้าให้สะอาดอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นคนแบบขี้เกียจอาบน้ำไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย ก็เลยผิวแห้งมาจนทุกวันนี้ <laughs> เพราะว่าอาบน้ำบ่อย ก็ไม่บ่อยแต่ก็อาบปกติแหละ และแปรงแต่งหน้าฉันไปไหนอยู่นี่อยู่ข้างหน้า วันนี้แต่งหน้าโทนไหน แต่งหน้าโทนไหนหรอก็ทั่วไป เมื่อก่อนผมพี่สวยอยู่นะอ่ะแล้วตอนนี้ <laughs> ใช่ถ้าแบบสมัยตอนที่ยังไม่ทำสีอะผมทุกคนก็สวยแหละ ผมเงาเลยล่ะ
And I know days so quiet.
แต่ก็นั่นแหละเราจะไม่สามารถกลับไปเป็นผมเหมือนแบบ ที่ไม่เคยโดนเคมีได้ก็คือต้องไว้ใหม่เท่านั้นแต่นี้ก็พอใจในผมตัวเองนะไม่ต้องสุขภาพดีมากก็ได้เดี๋ยวรอนไม่ค่อยอยู่
Doesn't live on me.
ไปไหนเนี่ย ไปเอาทำเล็บ เอาเล็บออกจากนิ้ว <laughs> มาเล่น เอานิ้วออกจากเล็บไปเลยเอานิ้วออกจากเล็บไปเลยคืออะไร แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ หนูจะต้องทำอะไรรู้ไหม ในสิ่งที่หนูจะต้องทำมาตั้งนานแล้วแต่หนูไม่ได้ทำสักที ก็คือการล้างแปรงค่ะ เอาจริงหนูจำไม่ได้ว่าหนูล้างแปรงครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ น่าจะปีที่แล้ว ไม่ก็2 ปีที่ <laughs> นี่ขนาดไม่ค่อยล้างแปรงนะคะ สิวยังไม่ขึ้น แต่มันอาจจะดีได้กว่านี้ถ้าเราล้างแปรง ไม่ได้นะคะ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าเป็นคนไม่สกปรก ก็แล้วแต่เรื่อง ประโยคบอกขิง ขาได้ปะตะไคร้ อุ้ยเหมือนทำอาหารเลยมีควันขึ้นด้วย จริงๆมันคือฝุ่นของอาเชียโด ตัวนี้ดีมาก ของ Clio คือซื้อมา2ตลับแหละ เหมือนดาราเลยครับ ยากแหละ เขาเรียกอะไรอะ everyday look ก็จะประมาณนี้แบบสีเดียว เป็นสีอะไรก็ได้ที่ทาแล้วตาไม่ดำอะ
So incomplete. Can't put my fingers.
เธอยังลงคลิปในแอปได้ ทุกคนหนูถ่ายคลิปไว้นะ แต่หนูดองไว้เต็มเลย เพราะหนูจะกระตัดเองนะคะ เพราะว่าอยากลองลงอะไรที่แบบเรียวๆ แล้วก็มีความแบบ aesthetic มากขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่มันตอบโจทย์เรามากที่สุดก็คือเราต้องทำเอง แต่เราก็ยังไม่มีเวลาตัดเลยทุกคน ลงหน่อยนะ ได้เลย เดี๋ยวคืนนี้นั่งตัดเลย ไม่รู้ว่าทุกคนยังดูอยู่ไหมอะ แต่สำหรับนี่ยังดู YouTube อยู่เป็นปกติ อุ๊ย ฉันพูดผิด ฉันจะโดนอะไรไหม ยอทอยอทอ ยังดูกันอยู่ปะ ดูนะ ดูทุกวัน ใช่ไหม นี่ก็ยังดูอยู่นะ
I feel the weight of the moment spent without you.
เพื่อนกินข้าวเลยนะ จริง นี่ก็ชอบคือนี่อยู่คนเดียวจนชินเนี่ยแล้วก็แบบ เพื่อนของฉันคือแอปแดงอ่ะเธอ คือแอปแดงมันไม่ต้องตัดไงแต่ว่า มันกินข้าวได้อย่างอร่อยอร่อยนะ ซีรีส์จะออกเมื่อไหร่ ออก ปีหน้าแหละค่ะ เพราะว่าปีนี้เพิ่งจะถ่ายเสร็จเอง ยังไม่ได้ถ่ายนะ ถ่ายธันวา ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน แต่พอเห็นทุกคนมีความสุขกับการที่หนูได้เล่นซีรีส์หนู happy มาก หนูทำเพื่อทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันออกมาแล้วทุกคนต้องดูด้วยนะ ดูหนังสั้นหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยดูหนังสั้นนะชอบดูหนัง ยาวๆ หนังในโรงหนังเลย
This moment has passed away. Maybe that explains all these feelings. Could I find a way into your dreams somehow? But you need your sleep, so I
ดูธี่หยดมาหรือยัง ดูมาแล้วเรียบร้อย เฮ้ยทำไมหนูไม่ค่อยชอบสีผมนี้เลยวะ มันทำให้หน้าหนูเข้มเกิน วาย
See you.
ดูซีรีส์จีนแนวตั้งไม่ดูค่ะ ไม่ค่อยชอบดูหนัง คือเราชอบดูหนังไม่ใช่เป็นเพราะบทอะแต่เราชอบดูหนังเพราะว่า วายการสร้างหนัง ชอบดู ภาพสวยๆอะไรอย่างเงี้ย มาสคาร่า น้องโมจะเล่นซีรีส์เรื่องต่อไปไหม เรื่องต่อไปมันก็คงจะรับเรื่องที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ชอบอะไรอย่างงี้ อยากลองเล่นหนังดูนะ เพราะว่า ซีรีส์มันถ่ายทำยาวอะ ถ้าแบบหนังน่าจะถ่ายทำไม่นานมาก แล้วก็อยากมีมุมแบบตัวเองไปซื้อบัตรไปดูในโรงอ่ะ เพราะว่าหนูชอบดูหนังในโรงมากอะทุกคนหนูต้องสมัครบัตรอะไรสักอย่างแหละที่มันแบบเป็นรายเดือนอะแล้วดูได้บ่อยๆอะ คือนี่เข้าตลอดอะแบบเข้าโรงหนังแบบบ่อยมาก และแต่ละที่ก็คือไม่ซ้ำนะ
For you, tell a thousand lies for you.
Love you like the ocean, love you in slow motion. Anything it takes to make you stay. But I can't rely on you. Doesn't matter what I do. You say you need a timeout, think you mean a buyout, 'cause it's pretty clear you're on your way out. And though I understand it's hard sometimes.
มีบัตรรายปีรายเดือนคุ้มมากใช่ไหม ต้องสมัครแล้ว คือถ้าเป็นสองค่ายมันคนละอันใช่ไหม
So heavy, think that I deserve the truth for once, not a guilty tone, 'cause you're not alone, yeah. You said you wanna come home.
สิ่งที่หนูอยากซื้อคืออะไรรู้ปะ มาคาร่า AIS เอาพอยไปแลกด้วยนะหนูแลกประจำเลยค่ะแลกซื้อป๊อปคอร์นอะไรเงี้ย ดูสิมันจะหมดแล้วอะ ถ้าดูบ่อยก็สมัครแหละคุ้ม แต่บางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เราอยากดูอะทำไงล่ะ
Think you owe me an apology. Just
feel แบบ จ่ายตั๋วหนึ่งทีหนึ่งเดือนเราแบบดูได้หลายเรื่องจะดูกี่เรื่องก็ได้อะไรแบบนั้นปะ เฮ้ยมันหมดแล้วอะ งอนหมด Sorry ดีใจที่ตัวเองแต่งหน้าเป็นแล้วพอดูคลิปน้องแต่งหน้าทุกคลิปเฮ้ยขอบคุณค่ะดูหนูรู้เรื่องเลยเหรอ เก่งนะ ขอบคุณมากค่ะว่าจะทำคลิปลง TikTok อยู่ว่าเป็นแบบ Make up Everyday ปี 2025 คือรู้สึกว่า 2025 คือเพิ่งจะผ่านไปยังไม่ใช่หมายถึงว่าเพิ่งจะมาแบบ เพิ่งจะทำคลิปแบบ Favorite 2024 อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือ 2025 จะหมดแล้วอะ Amazing หาหนังที่ตรงเทสยากนะ หมายถึงถ้าได้เล่นเหรอคะหรือว่าในโรง ปี 2025 ไวมาก จริงค่ะแต่หนูรู้สึกว่าปีนี้หนูได้ทำอะไรหลายอย่างมากนะคะ ทุกๆปีอ่ะอ๋อหมายถึงในโรง ก็แล้วแต่เลยใช่มันจะมีแบบช่วงที่แบบถ้าตรงเทสเนี้ยก็อาจจะเป็นแบบฮาโลวีน <laughs> สำหรับหนูนะ วันนี้จะทำผมทรงนี้นะคะ เฮ้ยสาวคนสวยแล้ว อะปกติเป็นอะไรอะ <laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้ ตัวเองไม่สวย เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
Say it to my face, you're sorry. This time I think I got it. This love was overrated. No more infatuated, and I blame it on you, I blame it on you, yeah. This time I hope you get it. In love, you shouldn't fake it.
พี่เริ่มเหมือนดาราละ
Old enough to take it.
งงงละ
Me, say it to me, yeah.
นี่ไงใครคิดถึงหน้ามานี่
Hear it on the phone. If you got
แต่รู้สึกมันดูรกๆอะก็เลยแบบ
then
ไม่ค่อยชอบไว้ชอบแบบปัดๆไปเลย
what it's all about, why you bailing out? Think you owe me an apology. Just say it to my face, you're sorry. You're so
ปลอมตัวเป็นดาราท่านหนึ่ง
sorry. You're so, you're so, you're so sorry.
วันนี้ช่วงนี้ติดอันนี้มาก เสื้อฮูดี้
Say it to my face, you're sorry.
ทำยังไงให้หน้ามาไม่เป็นก้อน หวี หวีหวี นี่ I have a hood งานเมโลดี้รับประมาณกี่เพลงร้องประมาณ 30 นาทีนะคะ มากกว่า 5 เพลง <laughs> วันที่ 11 คอนเสิร์ตที่ไบเทคมีนัดรวมพลไหมครับ คิดว่าไม่น่ามีนะคะ เพราะว่าหนูเล่นเร็วมากแล้วก็ยังแบบว่าหมายถึงว่าเราต้อง ให้คนที่แสดงแบบ แสดงต่อๆอะไรเงี้ยเราแบบ กูไปแบบเฮ้ยเราไปมารวมพลในขณะที่คนอื่นกำลังโชว์อะไรเงี้ยมันก็จะ ยังไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็เลยพวกงานเฟสอาจจะยากนิดนึงนะคะทุกคน แต่ถ้ามันมีอะไรยังไงก็ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง แต่อยากรวมพลเหมือนกันนะ ไม่ได้คุยกันนานแล้ว ขนตาก็เด้งนี่นะ วันนี้ใส่หมวกดีไหม ดูหนังยางเลย หนังยางมัดแกงอะ ยังรัฐบาล หรอ นี่คือชื่อเขาหรอ คืองงปะเวลาถ้าสมมติว่ามัดผมปกติกับมัดทรงเนี่ย รู้สึกว่าเวลามัดทรงเนี้ยจะสวยกว่า งงอะดิ งงเหมือนกัน โอเคค่ะ ทาวาชิที่คอก่อน เดี๋ยวน้องคอจะ ไม่ขาว จะไปแล้วเหรอ ใช่ต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวฝนตกนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นลูกหมา พูดอะไร <laughs> ออกมา บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ ไว้มาไลฟ์ใหม่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำเล็บก่อน เดี๋ยวเรามาอวดเล็บ อวดเล็บใหม่ บ๊ายบาย เจอกันนะคะ ต้องทำหัวพองๆ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะ หนูต้องไปแล้วเพราะว่าเราเล่นกับเวลาเกินนะเธอ มาคาร่านี่เลิศอะแบบมีความจับช่อ บ๊ายบาย